ไปดูใหม่ดูใหม่ขอไปวิชวลค่ะ นักเรียนค่ะที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้อาจจะไม่ชัดเจนถ้านักเรียนต้องการให้ชัดเจนทำได้ค่ะไม่ยากอย่างเช่นอันนี้คุณครูจำลองจากห้องเรียนของนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะอยู่ปลายทาง อันดับแรกส่วนประกอบต้องมีชื่อแผนผัง บอกเสียชื่อว่าอะไรเอ่ย แผนผังแสดงห้องเรียนห้องเรียนนี้มีรูปร่างเป็นอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้คืออะไรคะ ทีวีตรงนี้ และตรงนี้ ถ้านักเรียนเขียนโดยไม่เขียนคำว่าทีวีเพื่อนปลายทางอาจจะเข้าใจผิดแต่ถ้าเกิดให้อ่านให้ถูกต้องตรงเลยนักเรียนก็เขียนใส่ไปเลยว่าทีวีหรือโทรทัศน์เข้าใจไหมคะตรงนี้เพื่อนอาจจะเข้าใจผิดนักเรียนก็เขียนไปเลยว่ากระดานดำ หรือเดี๋ยวนี้ก็เป็นสีขาวกระดานไว้บอร์ดก็เขียนไปได้เลยนะคะห้องเรียนของเรามีทีวี2ตัวแล้วก็ใส่ไปถ้านักเรียนบอกว่าตอนนี้ในห้องมี3ตัวนักเรียนอยู่หลังห้องตัวนักเรียนก็เขียนไปต่อด้านหลังได้ไหมคะได้นะคะ ห้องเรียนของโรงเรียนวังเอ๊ะทำไมไม่มีหน้าต่าง ไม่มีหน้าต่างค่ะเพราะว่าเราอยู่ห้องแอร์เห็นไหมเราอยู่ห้องแอร์ ค่ะ มีแต่ไม่ได้เปิดก็ถือว่าไม่มีเพราะว่าของเราเป็นห้องแอร์เปิดได้ไหมไม่ได้แอร์ก็วิ่งหนีหมดสิใช่ไหมเอาละค่ะมีประตูกี่ประตู2ประตูนะคะ2ประตูโต๊ะเรียนเรียงเดี่ยวหรือจับคู่ มีทั้งหมดกี่แถว4แถว1 2 3 4แถว1มีกี่โต๊ะ แสดงว่าห้องนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน24คนนะคะภูตะวันอาจจะงงนะมีโต๊ะแล้วไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเหรอ จำเป็นไม่ต้องเขียนเก้าอี้นั่งอีก ไม่จำเป็นเพราะว่าถ้ามีโต๊ะก็ต้องมีเก้าอี้ส่วนรายละเอียดในห้องเรียนรายละเอียดในห้องเรียนบางคนบอกเอ๊ะมันมีถังขยะที่วางรองเท้า จำเป็นไหมต้องเขียนไม่จำเป็นแต่ถามว่าถ้านักเรียนอยากจะเขียนนะเขียนได้ไหม ได้เขียนได้ก็ใส่ลงไปนะคะอ่ะหรือแบบที่สองอะไรสงสัยอะไรคะ สงสัยอะไรคะ
ไม่จำเป็นต้องเขียนเพราะเป็น แบบทดลอง
เดี๋ยวครูยักษ์งงอ่ะสุทนว่าไงนะลูก
ไม่จำเป็นต้องเขียน
ไม่จำเป็นต้องเขียนเพราะ
เพราะเป็นยอดรอง
เป็นแบบจำลองก็ใช่เพราะยอดส่วนลงมาใช่ไหมคะเป็นแผนผังปรบมือให้สุทนหน่อยเก่งมาก วันนี้สุทนเก่งนะ พูดจาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ สุทนดูต่อนะ เอาเลย ชื่อแผนผังว่า
ลงแผนผัง และประถมศึกษา เหมือนจริงเลย
ทำไมนักเรียนอ่านไม่ค่อยออกตัวมันเล็กใช่ไหมคะ ตัวมันเล็กพอเห็นปั๊บสุทนรีบบอกโหบ้านคนเต็มหมดเลยมีบ้านคนไหมนักเรียน ไม่มีดูให้ดีก่อนนะคะไม่มีเลยนะคะแผนผังโรงเรียนวังไกลกังวลฝ่ายอนุบาลประถมศึกษาอันนี้ครูจำลองมาจาก ที่โรงเรียนนี้เลยนะคะนักเรียนลองดูถ้าไปด้านนี้ไปทางทิศ เหนือ ตรงข้ามทิศเหนือเป็นทิศ ใต้ขวามือทิศ ซ้ายมือทิศ นี่หยุด12ข้อยังไม่ได้ลดเลยนะนักเรียนดูต่อเริ่มต้นด้านนี้ถนนหน้าโรงเรียนของเราถนนหน้าโรงเรียนของเราบอกได้ไหมคะว่าเป็นถนนอะไร เพชรเกษมเอาละค่ะคุณครูเริ่มต้นตั้งแต่ถนนเพชรเกษมนะคะ เข้ามาตรงประตูทางเข้า เจอป้อมยามจริงไหม เคยเห็นป้อมยามไหม ไหนใครเข้ามาโรงเรียนแล้ว6 ปีไม่เคยเห็นเลยป้อมยามตรงไหนพอเข้ามาในโรงเรียนปั๊บ ขวามือเลยเจอป้อมยามนะคะเอาละค่ะเดินเข้ามาปั๊บซ้ายมือเจออะไรเอ่ย สนามหญ้าเอาไว้ทำอะไร ที่พวกเธอเล่นฟุตบอลและข้างๆสนามฟุตบอลสนามหญ้านี้มีอะไรอยู่ น้ำตกรีไซเคิลนะคะ งงอีกเอา ภูตะวันอยู่มาตั้ง6 ปีแล้วนะลูกอันนี้ไม่ใช่น้ำตกป่าละอูนะคะ ก็รีไซเคิลไงคะเข้าใจเปล่า น้ำตกนั้นน่ะเป็นน้ำตกที่ประยุกต์ขึ้นมาจากวัสดุรีไซเคิลคือพวกกระดาษพวกอะไรใช่ไหมคะก็เรียกว่าน้ำตกรีไซเคิลแล้วตกใจตรงไหน อ๋อมันไม่มีน้ำก็เวลาน้ำมันไหลแล้วทำไมหนูถึงไม่อยู่ น้ำก็ไหลนะคะเวลาเขาจะคือน้ำนี่ก็ต้องคือประดิษฐ์ขึ้นมาถูกไหมพอเปิดปั๊มน้ำปั๊บน้ำก็จะไหลเขาก็จะรออยู่ว่าเมื่อไหร่ภูตะวันจะไปพอภูตะวันไปน้ำก็เปิดพอภูตะวันมาน้ำก็ปิดอันนี้มันอยู่แค่นี้เองนะคะ ต่อปัญหาเยอะนะคะนักเรียนเดินเข้ามาปั๊บด้านนี้อาคารอะไรคะที่นักเรียนเจอสร้างใหม่ เดินเข้ามาอีกตรงนี้คือบริเวณที่นักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติใช่ไหมคะ ใช่คือสนามสังเกตเห็นอะไรอยู่ เสาธงอาคารนี้คืออาคาร หนึ่งเป็นอาคารที่นักเรียนชั้นไหนเรียนเอ่ย
ป.3 ป.
ป.3 กับป .4 นะคะแล้วก็ห้องคอมพิวเตอร์นักเรียนที่มาจากโรงเรียนปลายทางศึกษาไว้เลยนะคะว่าเดี๋ยวเวลาหนูเดินเข้ามาปั๊บเจออะไรเจออะไรจะไปทางอาคารไหนจะได้ทราบนะคะต่อไป
4และห้องคอมพิวเตอร์
นักเรียนมาด้านนี้ก่อน อาคารนี้คืออาคาร 5ซึ่งนักเรียนกำลังนั่งเรียนอยู่นะคะเป็นอาคารที่ on air ทั้งหมดถูกไหมคะอาคาร5เอามาด้านนี้ด้านนี้คืออาคาร 2เรียกว่าอาคารรวมใจนะคะเป็นที่ทำงานของฝ่ายต่างๆของบุคลากรของพวกคุณครูนะคะต่อไปอาจเดินผ่านมาเจออาคารนี้อาคาร3อาคารหลวงปู่โต๊ะเป็นอาคารเรียนสำหรับน้อง
ป.1 ป.2
ป.1 กับป.2 นะคะต่อไปมาเจออะไรเอ่ย
สนาม
ข้างๆสนามหญ้า
สนามเด็ก
สนามเด็กเล่นหน้าสนามหญ้าและก็สนามเด็กเล่นเจออาคาร 4นี้เป็นอาคารของ อนุบาล1ถึงอนุบาล3นะคะด้านล่างเป็น
โรงอาหาร
โรงอาหารนะคะข้างๆนี้ด้านนี้ บ้านพระครูมีทั้งหมดกี่ชั้น ไม่เคยนับครับ
สี่ครับ
วันนี้กลับออกไปนับนะเรียนมาตั้งนานไม่เคยนับเลยนะคะแม่เถียงกันแล้วบางคนบอก3มีคนบอก4บางคนบอกมากกว่ากี่ชั้นลูก10ชั้นวันนี้ไปนับใหม่เลยนะคะสุทนบอกประมาณ10ชั้นเดี๋ยวไปดูใหม่นะ นักเรียน ตรงด้านข้างอาคาร4คืออะไรเอ่ย
โรงครัว
โรงครัวเป็นสถานที่ประกอบอาหารทั้งหมดอันนี้คือจำลองบริเวณ ของเนื้อที่ของโรงเรียนวังไกลกังวลฝ่ายประถมไว้ทั้งหมดเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าเขียนแบบสังเขปแบบประมาณเอาเข้ามาคุณครูบอกไหมว่าระยะทางกี่เมตรกี่เมตรคุณครูบอกไหมไม่บอกดังนั้นถ้าเกิดสังเขปจะมีมาตราส่วนไหม
ไม่มี
ไม่มีดังนั้นการเขียนแผนผังโดยสังเขปจะมีส่วนประกอบอยู่ไม่เกิน3อย่าง 1 อาจจะเป็นชื่อแผนผัง 2 รูปแผนผังและ เครื่องหมายกำหนดทิศแต่บางครั้งก็ถ้าเกิดไม่จำเป็นต้องอาศัยทิศทางอย่างเนี้ยก็จะมีแค่เพียง2คือชื่อแผนผังกับ
รู้แผนผัง
รูปแผนผังนะคะลองมาดูใหม่อีกแบบหนึ่งนี่ถ้าให้นักเรียนเขียนได้ไหมคะ ได้นะนักเรียนก็เริ่มจำลองตั้งแต่บริเวณโรงเรียนของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะเข้ามาเป็นอะไรถัดมาเป็นอะไรนะคะเขียนได้ส่วนใหญ่จะใช้รูปเรขาคณิต2มิติเห็นไหมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรือหกเหลี่ยมแล้วแต่ลืมแนะนำนิดหนึ่งเดี๋ยวไปทางมาไม่ถูก อะไรคะนักเรียน สุขานี่คือ ห้องน้ำสำหรับ นักเรียนทั้งหมดเลยนะคะจะอยู่บริเวณด้านหลังนี้นะคะภูตะวันไม่เคยไปเลยเหรอคะ โอ้โหเชยมากเลยไม่เคยไปเลย อ่ะต่อไป อ่านชื่อแผนผังใหม่ ถ้าให้นักเรียนเขียนแผนผังแสดงที่ตั้งบ้าน โรงเรียนและสถานที่สำคัญ ถามว่าบ้านของเราอาจจะไม่มีใครรู้จัก ในการที่เราจะบอกตำแหน่งดังนั้นเราจะต้องอ้างเอาสถานที่สำคัญที่ทุกคนรู้จักนะคะมาอย่างเช่นบ้านนี้อยู่ๆบอกว่าบ้านของเราอย่างเนี้ยไม่มีใครรู้จักเพื่อนปลายทางก็ไม่รู้จักแต่พอบอกว่าอ๋ออยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ อยู่ทางทิศใต้ของโรงเรียนอยู่ทางตะวันตกของวัดอะไรอย่างเงี้ยยังพอบอกได้ให้นักเรียนเอาสถานที่สำคัญและให้ชัดเจนต้องบอกด้วยว่าวัดอะไรโรงเรียนอะไรโรงพยาบาลชื่อว่าอะไรนะคะร้านสะดวกซื้อรู้จักไหมคล้ายๆกับคือเข้าไปแล้วซื้อของได้ทุกอย่างเลยก็ต้องมีชื่อถ้าให้ชัดเจนที่ว่าการอำเภอก็ต้องบอกด้วยว่าอำเภออะไรนะคะสถานีรถไฟก็ต้องมีชื่อถ้าไม่มีชื่อเลยแบบนี้นักเรียนไปถูกไหม ไม่ถูกนะคะไม่ถูกยกเว้นว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ในหมู่บ้านของนักเรียนเท่านั้นนะคะอ่ะลองดูสมมุติว่าตำแหน่งนี้เป็นบ้านของ กันศินี บ้านกันศินีอยู่นี่นะ นักเรียนบอกเอ๊ะเราจะไปหาบ้านกันศินีไปอย่างไรอ๋อ นักเรียนบอกว่าเริ่มต้นถนนเมืองใหม่นักเรียนจับเอาสถานที่ที่นักเรียนทราบไว้ก่อนหนึ่งถนนเมืองใหม่ นะคะทุกคนก็ต้องเริ่มต้นที่ถนนเมืองใหม่ มาทางด้านนี้ผ่านโรงเรียน สมมุติว่าเป็นโรงเรียนหัวหินนักเรียนก็ต้องบอกว่าถนนเมืองใหม่ผ่านโรงเรียนหัวหินเจอสามแยกพอเจอสามแยกเลี้ยวมุ่งมาทางทิศใต้ทิศใต้ปั๊บ นะคะ ทางทิศตะวันออกจะเจอวัด ไปทางทิศตะวันตก นะคะก็จะเจอบ้านถ้าบ้านนั้นมีอยู่หลังเดียวก็จะหาง่ายแต่ถ้าเกิดมีอยู่หลายหลังทำอย่างไร หายากค่ะมันจะหายากดังนั้นไม่ได้เราจะต้องเอ่ยสถานที่สำคัญนะคะอย่างเช่น ชยุพรบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราจะเลี้ยงวันเกิดมาอาทิตย์นี้นะพวกเธอจะไปไหมทุกคนยกมือบทว่าไป เอาละค่ะดังนั้นชยุพรบอกไปบ้านเรานะชยุพรบอกว่าทุกคนไม่เคยไปเลยบ้านชยุพรจะไปอย่างไรอ้าวใครไม่เคยไปฟังคุณครูคุณครูจะแนะนำให้ไปคุณครูไปเซเวมาหมดแล้ว เริ่มต้นออกจากหน้าโรงเรียนเลยมุ่งตรงไปเลยไปทางทิศเหนือนะคะไปทางทิศเหนือ ผ่านบ้านป้าแช่ม ผ่านบ้านป้าแช่มนะไม่ต้องหยุดเลยไปเลยพอไปเจอบ้านป้าแช่มนะพวกเธอแสดงว่าเธอมาถูกทางแล้วต่อไปอีกจะไปเจอบ้านลุงเขียวนะคะ พอเจอบ้านลุงเขียวปั๊บเลี้ยวซ้ายไปเลยเลี้ยวซ้ายไปเลยจะไปเจอบ้านสุทน นะคะ ไปเจอบ้านสุทนปั๊บบ้านที่ไม่มีเสาเลยอะนะคะ <laughs> ไม่มีเสาเลยพอเจอบ้านสุทนแล้วก็เลี้ยวไปทางทิศตะวันออกอีกนะคะก็จะไปเจอบ้านของท่านันชิดา ถามว่าทั้งหมดที่เอ่ยมาเนี่ยพวกเธอเคยรู้จักหรือยัง
รู้จัก
ไม่รู้จักดังนั้นนักเรียนจะเอามาใช้ในการเขียนแผนผังไม่ได้ นะคะหรือไม่บอกว่าก็ยังบอกต่อได้อีกพอเลยบ้านธนันชิดาไปปั๊บจะไปเจอต้นสะเดาสองต้น อย่างเงี้ย ไม่ได้เพราะต้นสะเดามันก็จะคงจะมีอยู่เยอะอย่างนี้ไม่ได้ในการเขียนแผนผังบอกตำแหน่งต้องเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้จักอย่างเช่นค่ายนเรศวรรู้จักไหม
รู้จัก
พระราชวังไกลกังวลรู้จักไหม หรือ อะไรนะการอาชีพรู้จักไหม
รู้จัก
โรงเรียนวังไกลกังวลฝ่ายมัธยม
รู้จัก
วิทยาลัยสถาบันราชภัฏสวนดุสิต สนามบินหัวหิน
รู้จัก
อุโมงค์ อย่างเนี้ยนักเรียนต้องเอาที่รู้จักและนักเรียนสามารถไปได้วัดมฤคทายวัน
รู้จัก
รู้จักแต่ถ้าบอกว่าบ้านลุงเขียว ไม่รู้จักดังนั้นนักเรียนจะต้องเอาสถานที่ที่ทุกคนรู้จักหรือวัดห้วยไสใต้รู้จักไหม
รู้จัก
วัดห้วยมงคล
รู้จัก
บ้านครูพจนี
ไม่รู้จัก
บ้านครูวิไลพร
ไม่รู้จัก
อย่างนี้แสดงว่าไม่ได้นะไม่ได้ถ้าจะให้ทุกคนรู้จักต้องบอกครูพจนีว่าต้องไปทำป้ายใหญ่ๆเลยแต่ปักไว้หน้าบ้านเลยเขียนว่าบ้านครูพจนีใครผ่านไปผ่านมาเห็นอีกหน่อยรู้จักเองอาจจะใช้ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นป้ายไว้นี่จะรู้ไหมไม่รู้ดังนั้นในการที่จะเขียนแผนผังได้สถานที่นั้นต้องเป็นสถานที่ทุกคนต้องรู้จักแล้วก็ มีสิ่งของป้ายสามารถบ่งบอกได้นะคะ อ่ะดูต่อ นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา